เอ้า ก็เราก็ทำถูกแล้วก็น้องถ้า เราก็ต้องทำโทษน้องดิถ้าน้องไม่ฟัง เอ้า น้องไม่คุยกับต้นไม้เว้ย ต้องทำไงอ่ะ งานนี้เราผิดอีกแล้วเหรอ งงว่ะ เราไม่ผิดสิ หรือเราผิดวะ
ครับ
หรือเราผิดวะ ไอเปียก ไอเปียก
กันว่าไง
มีคนเอาน้องไปแล้วว่ะแล้วน้องไม่ได้ยินคุยกับต้นไม้กูจะโดนอะไรไหมนี่
เออ
ใครเอาน้องไปนี่
ก็ ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลย
ไม่เพื่อนถ้าเป็นคำสั่งของพี่แจ็คก็ไม่เป็นไรเพื่อนแต่ถ้าน้องทำอะไรไปเรื่อยอ่ะกูต้องรับผิดชอบเพื่อน
ใช่แต่กูกับพี่แจ็คออกมาจากจุดนั้นแล้วดิ
อ๋อใช่เหรอ
กูไม่ได้อยู่จุดนั้นแล้วใช่เพื่อน
โอเคโอเค ชัดละ ฮัลโหลครับอันนี้ อันนี้
อ๋อ
อันนี้ครับแล้ว อะไรวะไม่เข้าใจว่ะ งงว่ะ งงมาก ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นวะ ก็น้องถูกลักพาตัว อันนี้ อันนี้ครับ อันนี้พี่ให้เราด่าต้นไม้ไม่ใช่หรอแล้วเราไปไหนอ่ะให้เราคุยกับต้นไม้ไม่ใช่หรอ
ว่า หนูโดนแทงอยู่ดีๆหนูก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็โอ้ my god หนูอยู่ที่ไหนเนี่ย
แล้วตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรอ่ะ อยู่กับใครอ่ะ
หนูไม่รู้เขาบอกว่าชื่อสตองเขา เรียกหนูมาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าพี่ไม่ยอมเอาเงิน100 ล้านมาไถ่ตัว เขาจะ เอาปอดหนูไปขาย
เอา แล้วจำได้ไหม
ช่วยด้วยหนูอยากกลับไปคุยกับต้นไม้แล้ว
ลักษณะ ชุดลักษณะชุดที่ทำอ่ะคือใคร
ลักษณะนี่คือเขาหัวใหญ่มากแต่หนูมองไม่เห็นหน้าเขาเพราะตอนนี้เหมือนดูโดนยาสลบแล้วตา
หน้ากาก
หนูก็พาหัวมา หน้ากากเหรอหนูไม่รู้มันเรียกว่าหน้ากากอะไรมันเบลอไปหมดเลยอ่ะเขาบอกเขาชื่อสตองอ่ะ
ใช่ ส่งจีให้พี่หน่อยได้ไหม
แย่แล้วเขาเอามือถือหนูไปแล้วพี่โปช่วยด้วย
จี อะไรวะ เฮ้ยฮัลโหลอันนี้ถูกลักพาตัว ฮัลโหล คนในแก๊งน้องในแก๊งถูกลักพาตัว ฮัลโหลเฮ้ยไม่จี
เฮ้ยเพื่อนกูโดนลักพาตัว
เอ้า น้องในแก๊งถูกลักพาตัวทำอะไรกันน่ะ เอ้า เอา
พี่ชายลองท่านไปช่วยก่อน
อะไรวะ แล้วทีนี้กูต้องทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ยกูงงว่ะ
จ้าตามล่า
อะไรนะวิน
สี่ท่านก็ตามล่าสี่ตอนนี้ข้าสู้กับมดลบกับหญ้าอยู่ฟาร์มอยู่จ้า ท่านออกตัวไปก่อนเลยพี่ชายลองเดี๋ยวข้าตามท่านเปิดข้าตาม
อะไรวะ พิมพ์ไปบอกพี่แจ็คก่อนนะว่าน้องถูกลักพาตัวครับพี่ พี่ครับ น้อง บอกผมว่า โดน ลักพาตัว ที่เราสั่ง
ใครโดนลักพาตัววะ
ให้ คุยกับต้นไม้ น้องหายไปแล้วครับ เอ้า เอา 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 เรื่องจริงเหรอ อันนี้กลับมาไม่ฟังใช่ไหมพี่ถามว่าไม่ฟังใช่ไหม
ว่าจะไหน ช่วยไม่ได้ โอ้ my god ทำอะไรไม่
ไม่ฟังใช่ไหมไม่ฟังคำสั่งพี่ใช่ไหม
เขาต้องมือถือหนูไปอีกแล้วเขาเอามือถือหนูไปอีกแล้วแป๊บนึง
ได้ ฆ่ากูซะ ขอจบโลเลยได้ไหมเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน ทรมานเหลือเกิน จบโลผมเลยได้ไหมอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้ว เอา อันนี้ครับ ได้ยินไหม อันนี้ดีพี่ไหม หรอนี่
พี่โปโลช่วยหนูด้วย
พี่เกิดเรื่องใหญ่ละพี่เกิดเรื่องใหญ่ละ
โปโลช่วยหนูด้วยได้ยินไหม
พี่อาจจะต้องออกแก๊งแล้วนะครับ เพราะว่าพี่ควบคุมน้องไม่ได้
มันไม่ใช่ควบคุมไม่ได้นะ
ไม่เอากูสักบาท โอ้ ทำไงดีวะเนี่ย อะไรวะ อะไรวะ ควบคุมน้องไม่ได้วะ ไม่ดีวะ ผมตายดิงานนี้ผมตายดิ ทุกคนครับมีอะไรจะบอกหลังไอ้ดอบ ทุกคนในวอลอยู่กันไหมครับกดวอลพูดกันหน่อยอยู่กันไหมทุกคนในวอล
จากพี่ชายรอง
อยู่ครับพี่
คืออย่างนี้ครับ วันนี้เราจะซ้อมหรือว่าเราจะพัก
ซ้อมสิซ้อมสิจ๊ะ พักไปไหนกับพี่ชายรองคิวมันกำลังมา
เพราะว่าวันนี้ มีคนลา2 คน วิลลี่กับเลิร์กแล้วก็มีกิจกรรมอาวุธอะ เราจะซ้อมหรือเราจะพัก กิจกรรมอาวุธ55
แล้วท่านมั่นใจไหมว่าท่านจะ
ซ้อมสามหยุดซ้อมสามหนึ่งวันหยุดหนึ่งวันนะ
ชนะ
ไม่รู้หรอกไม่มั่นใจหรอกอยู่ที่โชคชะตาฟ้าลิขิต
จ้ะป้าป๋าเดี๋ยวข้าไปเชียร์จ้ะ
งั้นพวกเองก็ลุยอย่างนี้ก็ได้ แล้วที่เหลือก็ไปใครจะนัดเข้าไอ้นี่ไปซ้อมทิก
หมายว่าที่เหลือจะไปซ้อม 18 คนน่ะเหรอ
ไม่ไปซ้อมทิกหรือว่าอะไรก็ได้หรือว่าจะอยู่ในเมืองฟาร์มก็ได้ อันนี้เองนัดเขาแล้วไม่ใช่เหรอหรือไม่ได้นัด
แป๊บนึงนะครับดูแชทแป๊บ
นัดกากินังไม่ใช่เหรอ
เออ สองรอบแล้วนะกากีนัง
แต่งั้นเราก็ต้องหา
อันนี้เป็นการกินังอันนี้เป็นการกินังเซต
คนมาแทนก็ได้พี่โป๊ยไก่
อีกเซตหนึ่ง
คนไม่พอ จะไปซ้อมอ่ะ
คือเข้าใจไหมวินคือ ตอนเนี้ยลาสองแล้วก็ ชุดที่เขาจะต้องอยู่เพื่อเล่นไอเนี่ยไปแข่งอ่ะอีกห้าคน
อ้าว สรุปเล่นเหรอนายบอกว่าไม่เล่น
คิดอยู่เพื่อนคิดอยู่ว่าจะเอาไงดี
พวกเองเนี่ยมันได้อะพวกเองก็คือเอาของเข้าแก๊งไง
เออเออ
เวลา
เออทำไมรถมันยกตลอดเวลาเลยวะ วิลลี่โทรไม่ติดว่ะเอาไงดีวะ
แต่กากินังเขาก็ไม่ลงแข่งเหรอเขาก็คงลงมั้ง
ซ้อมซ้อม ซ้อมซ้อมเหรอซ้อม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 
ไม่ใช่กากินังนี้
กีนังนี่
เองซ้อมใช่ไหมพี่
มันเป็นเซตอันนี้ไม่ใช่มันหมายถึงกากีนังอีกเมืองครับไม่ใช่เมืองนี้กากีนังเมืองอื่น
พี่ว่า airdrop อาทิตย์เนี้ยพี่ว่าเราเปลี่ยนไปเล่นเรานัดเป็นนัดเช็คชื่อแทนไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็นไปเน้น airdrop ห้าไหม
ไปไปไป ไป
เอ้า
เพราะ airdrop ลูกนี้เราแม่งดูแบบ
ไป
เอ้า
โหดร้ายยังไงไม่รู้อะ
แล้วให้น้องด่าต้นไม้อ่ะเอ้า
เขามาชวนเขามาลักพาตัวหนู
ฮัลโหลไม่จะให้น้องด่าต้นไม้ทำไรอ่ะโหล ให้น้องคุยกับต้นไม้ทำไมทำแบบนี้อ่ะ ทำไมทำแบบนี้กันอ่ะ
ช่วยด้วย ไปแล้วหนูจะไปคุยกับต้นไม้ต่อต้นไม้เหงาแล้วนะลูก
โปรอยู่ปะเนี่ยอ่ะไม่อยู่
แป๊บว่าไงครับว่าไง
โปโล เออพี่รออยู่เบลล่างเด้อ
ได้ครับรอแป๊บ
ทำอะไรเสร็จกลับมาก็ได้ เองทำธุระไปก่อนแต่พี่รออยู่นี่แหละ
อันนี้ มันทำอะไรมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเล่าให้พี่ฟังดิมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
เออ เขาจ้วงหนูแล้วหนูตื่นมาหนูเขาก็บอกว่าชื่อสตองแล้วเขาก็บอกว่า
อ่า
ไม่ต้องคุยอะไรห้ามแตะมือถือให้เอาเงินมาล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้
แล้วหนูก็เลยเต้นอ่ะชวนเขาเต้นอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศอ่ะ
คุยคุยคุย คุยคุยกับต้นไม้คุยกับต้นไม้
เออคุยต่อนะ
อีกครึ่งชั่วโมงอีกครึ่งชั่วโมง
เออเออ
ด่วนอันนี้ด่วนด่วนด่วนคุยด่วน อธิบายให้พี่แจ็คแป๊บ มันแทงน้อง
รู้ว่าไงเพื่อน
ว่ามีอะไรสุดหล่อว่าไงครับ
<laughs> เพื่อนทำอะไรเพื่อน
ครับสุดหล่อทำอะไรเนี่ยรูปหล่อ
เปล่าไม่ทำอะไรเพื่อนแต่คำสั่งที่สั่งมาก็คือพี่แจ็คสั่งเพื่อน
<laughs> ใช่เหรอ แล้วกูต้องทำตัวยังไงอ่ะเฮ้ยงงจัดเลยวะ งงจัดเลยเราต้องทำตัวยังไงวะเราจุดที่เรายืนตอนเนี้ยผมงงจัดเลยวะ
เออแล้วคือคนจะกินทาร์ตไข่ไงเออเอากำลังอร่อยไง
ว่า
เขาไปไหนอ่ะ
อะไรนะ อะไรนะ
เพื่อนเพื่อนเอาตัวน้องเขาไปไหนอ่ะ
ให้น้องมาคุยกับต้นไม้ตามคำสั่งดิรออะไรอ่ะ
เพื่อนเพื่อนขัดคำสั่งทำไมเพื่อนเพื่อนเอาน้องเขาไปทำไมอ่ะ
ขาดคำสั่งอะไรเปียกเปียกเปียกตอนแรกเปียกได้บอกว่าเป็นคำสั่งเป้า
เพื่อนเพื่อนดูแบบปกป้องเขาดีนะเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่ได้ปกป้องครับเปียกเปียกกับสายไฟครับไม่เปียกมีอะไรติดใจผมเปล่า
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวผมบอกกับพี่แจ็คให้เพื่อนไม่เป็นไรครับผม
ไม่ผมก็บอกแล้วผมก็บอกพี่แจ็คแล้ว ชิวๆทำไมอ่ะ
เหมือนแกอย่างนี้งี้ใช่ไหมเออก็ถามคนมันคนละมูดกัน โอ้ไม่ให้ปีไม่ให้คุยเลยคนก็กำลังลอยอยู่
หนึ่งทุ่ม50ถึงจะหยุด 1 ทุ่ม 50นะ1 ทุ่ม 50นะอย่าหยุดพูดนะ1 ทุ่ม
แล้วอ่ะ อันนี้อยากกินไปแล้วโอ๊ยมันโอเค
50 อย่าให้พี่รู้นะว่าหยุดพูดอะ
ชามันน่าจะชิ้นละประมาณ95 บาท
เออเออ เออเออเออ วู้อะไรมันขับรถยากเย็นจังวะคันนี้โคตรแรงเลยวะ คันนี้โคตรแรงอ่ะ เอ้ยนึกว่าโฮปทาวเว้ยเอ้ยอันนี้มันซ่อมรถโฮปทาวปะวะใช่ไหมทุกคน เออเว้ย ดูจัด